ใครอยากกินไอติมกาแฟที่เป็นกาแฟจริงๆบ้าง ไม่ใช่ไอติมใส่สีใส่กลิ่นกาแฟยกมือขึ้น วันนี้เรามาทำไอติมกาแฟสดกินเองด้วยกาแฟสดที่ต้มเองกันเลยดีกว่า เริ่มด้วยการต้มกาแฟก่อน กาแฟที่ใช้ก็แล้วแต่จะชอบเลย แต่ของผมใช้เป็นกาแฟอาราบิก้า เพราะว่าชอบกินกาแฟพันธุ์นี้มาก เอาเมล็ดกาแฟมาใส่เครื่องบด บดให้ละเอียดแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่หม้อต้มเลย เราก็รอกาแฟต้มแป๊บหนึ่ง พอต้มเสร็จออกมาเป็นเอสเปรสโซ่ร้อน แอบชิมไปนิดนึงก่อน กาแฟหอมมากๆ จากนั้นเราจะเอากาแฟไปตวงว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ แล้วเราก็เติมน้ำไปให้ครบ 500 ml แล้วเราก็เอาทีเด็ดของเราออกมา ไอติม magicice รสวานิลา มาแกะซองได้เลย เทผงลงไป ตามด้วยกาแฟที่ผสมน้ำแล้วเมื่อกี้ คนให้เข้ากัน เอาไปแช่แข็ง เสร็จแล้วก็เอาออกมาตักกินได้เลย เราก็จะได้ไอติมกาแฟที่ทำมาจากกาแฟที่เราต้มเองเลย ไม่ใช่ไอติมที่ใส่กลิ่นใส่สีกาแฟ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกัน เข้าปากไปคำแรกกลิ่นกาแฟหอมๆบวกกับกลิ่นนมที่หอมเหมือนกัน มันอร่อยและเข้ากันมากๆ รสชาติแบบนี้คือไม่เหมือนไอติมกาแฟทั่วไปที่เคยกินเลย เป็นไอติมกาแฟที่เข้มข้นและหอมมากๆ ตัวไอติมก็เนื้อเนียนหอมอร่อย รสชาติไม่เลี่ยนและไม่หวานมาก นมเข้มข้นดีและลงตัวมากๆ อันนี้ผมเอาไปปั่นเพื่อที่จะได้กินแบบไอติม soft serve แบบ soft serve ก็ยิ่งอร่อย เนื้อจะมันฟูขึ้น หอมๆอร่อยเลย รสชาติคือรู้สึกคุ้มค่ามากสมกับที่เรามาทำกินเองเลย ใครอยากสัมผัสรสชาติไอติมฝีมือเราและประสบการณ์ทำไอติมกินเองแบบนี้ กดสั่งที่ตะกร้าเหลืองหรือไปซื้อที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาได้เลย ราคาซองละ 120 บาท มีอย. GMP ฮาลาล